ทางด้านสาวเบสท์ คำสิงห์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่เธอถูกชาวเน็ตเนี่ยถล่มดราม่าว่าเธอเนี่ยทำตัวน่ารำคาญแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสาวกับหนุ่มตงตงจนเกินงามไปในรายการร้องข้ามกำแพงนะครับ กรณีนางเอกและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังอย่างเบสท์ รักษ์วนีย์ไปออกรายการร้องข้ามกำแพงนะครับแล้วก็มีการโชว์ร้องเพลงคู่กับแฟนหนุ่มอย่างตงตงกฤษกร โชว์ความหวานอวดความหวานครับแต่จู่ๆก็มีดราม่าเกิดขึ้นมาซะอย่างนั้นเมื่อมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นในทำนองที่ว่าสาวเบสเนี่ยแสดงออกจนเกินงามโอเวอร์เกินไปบางคอมเมนต์ก็รุนแรงถึงขนาดบอกว่ารำคาญฝ่ายหญิงเลยครับก็มีนี่ จนกระทั่งล่าสุดนะครับหลังจากที่เกิดดราม่าดังกล่าวขึ้นนะครับคนก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าบอกว่ามันเกินงามไปหรือเปล่า จะหวงอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับจากรายการร้องข้ามกำแพงนี่แหละ จนกระทั่งล่าสุดครับสาวเบสมีความเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว นะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ภาพของตัวเองครับพร้อมกับระบุข้อความเปิดเผยถึงความรู้สึกนะครับระบุว่าไม่ต้องห่วงนะ อาจมีน้ำตาเป็นบ้างบางเวลาที่ใจท้อถอย หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีแฟนคลับของเธอเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากด้วยครับบางคนก็บอกว่าสวยมากๆเลยเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของน้องนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะก้าวข้ามผ่านทุกช่วงเวลาไปได้ด้วยดีเสมอ แต่ก็จะคอยห่วงใยเป็นกำลังใจ support น้องอยู่ข้างๆเสมอตลอดไปนะคะ นี่หลายคนก็ชื่นชมในความสวยนี่นะครับบอกว่านิสัยไม่ดีคิดร้ายกับใครเนี่ยน่ารักที่สุด ไม่มีนิสัยดีเนี่ยไม่คิดร้ายกับใครเนี่ยน่ารักเป็นกำลังใจให้เสมอนี่แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจหลังจากที่เธอเนี่ยถูกดราม่านะครับถล่มจากรายการร้องข้ามกำแพง ที่มีการไปร้องเพลงโชว์ความหวานคู่กับแฟนหนุ่มอย่างตงตงกฤษกร บางคอมเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์รุนแรงเหลือเกินนะครับผู้ชมบอกว่าเธอเนี่ยน่ารำคาญเหลือเกินโอ้โหนี่ จนทางล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นในเชิงที่ตัดพ้อนิดนึงแต่ก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ